สวัสดีค่ะ หนึ่งกนกพรนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หนึ่งจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เป็นของลูกสาว นะคะ ค่อนข้างจะมีปัญหามากเลย เกี่ยวกับระบบขับถ่ายเป็นมาตั้งแต่เกิดว่าได้เลยนะคะ เป็นแต่เกิดเลย คือเขาจะเป็นคนถ่ายแข็ง ถ่ายเป็นแบบเหมือนอึแมวอะค่ะ ถ่ายกระปิดกระปอยมาตลอดตั้งแต่เด็กแต่พอมาตอนโตก็คือประมาณอาทิตย์หนึ่งจะถ่ายเพียงแค่2ครั้ง มันก็เลยมีปัญหาทำให้เขาปวดหัวและหยุดเรียนบ่อยมาก ไปรักษาที่โรงพยาบาล หลายๆโรงพยาบาลเปลี่ยนหลายโรงพยาบาลแล้ว แต่คุณหมอก็ยังหาสาเหตุไม่เจอ นอกจากให้ยาถ่ายมาให้ทาน ซึ่งลูกสาวทานยาถ่ายนะคะ วันละ3เม็ด ก็ไม่ขับถ่าย นั่นคือประเด็นหลักเลยว่ามันไม่ใช่ละ มันจะต้องมีตัวช่วยตัวอื่นอีก ก็เลยขวนขวายและหามาเรื่อยๆ ไปอ่านเจอค่ะว่าเขาบอกว่าต้องทานผักมากๆ แต่ก็แปลก ลูกสาวเป็นคนที่ทานผักมาก เป็นเหมือนกับประมาณว่ากึ่งมังสวิรัติด้วยซ้ำ เขาไม่ค่อยชอบทานเนื้อสัตว์ เขาทานผักเป็นกิจวัตรแล้วตั้งแต่เด็ก แต่ระบบขับถ่ายก็ไม่ได้ดีเลย เพราะฉะนั้นหนึ่งก็เลยค้นหาต่อว่าสิ่งจริงๆคือ ลูกต้องทานอะไรถึงจะหาย เพราะว่าสงสารลูกมากค่ะ เวลาปวดท้องทีนึงต้องหยุดเรียน ปวดหัวมาก หมดกับค่ารักษาไปก็มาก หลายหมื่นหลายแสนแล้วค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ หนึ่งมาเจอแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย Phytovy ของบริษัท Successmore นะคะ ของนายแพทย์สิทธวีค่ะ ตัวนี้อะค่ะ ลูกบอกอร่อย พอลูกทาน เฮ้ย มหัศจรรย์มากอะค่ะ ลูกขับถ่ายแล้ว ซองเดียวเองค่ะ เห็นผลเลย ทานก่อนนอนตื่นเช้ามาเข้าห้องน้ำค่ะ แล้วก็เลยทานต่อเนื่องมา เรื่อยๆนะคะ ซองที่2 ซองที่3 เห็นผลชัดเจนมาก ลูกกลับเป็นไม่มีอาการปวดหัวอีกเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่ค่อยหยุดเรียนอีกเลยค่ะ ไม่มีผลกระทบใดๆเลย มันมหัศจรรย์มากจริงๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย ไฟโตวี่ หนึ่งแนะนำให้ทุกคนทานนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์ไฟโตวี่นะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ